มันมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ในประมาณ 4 กลุ่มนะครับ4ตัวนะครับ เอาภาษาไทยง่าย ๆนะครับ แบรนด์นะครับ รูปลักษณ์หรืออัตลักษณ์ภายนอก รูปลักษณ์หรืออัตลักษณ์ภายนอกคือสิ่งที่เราเห็น พวก packaging ต่างๆนะครับนะเป็นกล่องจะเป็นกล่องหรือเป็นงั้นก็ดีนะครับเนี่ยพวกนี้ก็เรียก packaging ภายนอกนะครับแบรนด์กล่องโอเคไหมนะครับนี่คือรูปลักษณ์ภายนอก มันก็ต้องสื่อสาร เห็นแล้วก็ต้องจำได้ว่ามาแบบนี้ก็คือแบรนด์ของเรานะครับ รูปลักษณ์ภายในครับ ลักษณะนิสัยแบรนด์ของเราเป็นยังไงครับ ดูน่าเข้าหาไหม ดูน่ารักไหม ดูอ่อนโยนไหม รูปลักษณ์ภายในคือลักษณะนิสัยของแบรนด์ อีกมุมหนึ่งครับ ก็ต้องมาดูครับว่าอรรถประโยชน์ เนี่ย ลูกค้าเขาจะได้อะไรครับคำถามต่อมาก็คือแล้วมันได้คุณค่าไหม มือนุ่มมันได้คุณค่าอะไรครับ คนเป็นสิว สิวหาย แก้ประโยชน์ก็คือสิวหาย แต่หลังจากสิวหายคุณค่ามันคืออะไรครับ มันเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับคนเหล่านั้นไหมครับ ถูกไหม นั่นคือคุณค่าที่เราก็ต้องดีไซน์